วันนี้แม่ไปทำงานนะคะ ในผับแล้วเด็กเข้าไม่ได้แล้วพรุ่งนี้หนูต้องไปโรงเรียนนะคะ แล้ว วันนี้นอนกับป้าก่อนโอเคไหมคะ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปเวทีหมอลำกันโอเคไหมคะ
พรุ่งนี้พ่อจะไปรับใช่ไหม
ใช่ค่ะพรุ่งนี้พ่อจะไปรับที่โรงเรียนโอเคไหมคะ
ไปรับโรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้ป้าไปส่งที่โรงเรียนใช่ไหมแล้วตอนเลิกเรียนพ่อจะไปรับหนูที่โรงเรียน แล้วพ่อไปรับเสร็จพ่อจะพาไปกินไปเล่น เล่นเสร็จพ่อจะไปส่งแม่ไปส่งหาแม่ที่เวทีหมอลำโอเคไหมคะ โอเค
หนูจะได้ใส่ชุดใหม่ด้วยนะ
รับทราบไฟ
มีชุดใหม่ด้วย เฮ้ย
แล้วน้องจะไปรอกับแม่นะหนูไปกับให้พ่อไปส่งนะคะ พ่อพาเที่ยวเสร็จแล้วให้แม่ไปส่ง โอเคแล้วอย่าลืมซ้อมเพลงนะคะยุซึซึกระซึกระซึกระซึ
หนูจะให้พี่เพชรขึ้นไปด้วย
ได้ขึ้นหมดทุกคนเลย มันร้องว่ายังไงน่ะ
หนูร้องก่อน
ยุซึซึอะไรนะ
ซึกระเดินสิ่งที่อาจจะไปหาน้องเจ ให้กับไปเรียบร้อยสิคะ
น่ะ ใช่ไหม ตอนตั้งต้นมันยากมาก บอกเพลงดิ
เอาไปร้องไปร้องซ้อมร้องเพลงให้พี่เพลงเปิดคาราโอเกะให้ร้องไป
เดี๋ยวพ่อหนูมาแล้วจะทำตรงนี้ค่ะ
น้ำนี่ก็ดีใจแล้วลิตาน่ารักมากใช่ค่ะ คุณพ่อเขาจะมารับพาลูกไปกินข้าวไปเที่ยว แถวแถวนี้แหละค่ะ พรุ่งนี้วัดสะพานนะคะน้องนาริตาน้องโตเกียวไปด้วยนะคะวัดสะพาน เป็นวัดที่คุณพ่อนายห้างอุปถัมภ์นะคะ
เอาหมดครับเอาหมดครับ
คนสวย
แม่เปิดให้หน่อย
ตะกินตะกินตะกิน
แม่เปิดให้หน่อย
ค่ะ
กินตะกิน ตุ๊กอยู่
อะลูกอ่ะ อะลูก อ้วน อ่ะ ว่าอะไร ขอบคุณค่ะใคร
Thank you
ได้กี่ใคร
มามี่
แย่ บ๊ายบายพ่อต้อมจะกลับแล้วสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
เปิดแล้วบ๊ายบาย
เอาไปเดินไปส่งเดินไปส่งพ่อต้อมขึ้นรถแล้วแม่ยุ้ยขึ้นรถ เดี๋ยวพรุ่งนี้
มาหอมห่วยห่วยครับ มาสระผมครับ
โอ้ยหวย โอ้ยหวย อ่ะ แม่ดูนี่นะ
ค่ะ
โอ้ยหวย
มาก่อนนะเร็ว มานั่งตักแม่ให้แม่ก่อนนะ มานี่เร็ว ให้แม่ก่อนให้ชื่นอกชื่นใจหน่อย วันทูจีโอ้ยตาย
แม่
จ๋า
ไม่กินไหม
ตาแค่อึ้งตึงอยู่ใช่ลูก แม่อุ้มขึ้นบ้านมาได้แล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าหนูนอนรับแม่อุ้มขึ้นบ้านมาได้เลยดิลูก แม่ต้องอุ้มหนูไปนอนข้างล่าง ว้าย
เก็บไปกินต้นกล้วยมัน
เจ็บอยู่
ว่า
ปลูกข้างขาง
ต้นนี้ก่อน
ต้นกล้วย
ปลูกที่ไหน
หืม
ปลูกข้างขาง
อุ้ยมันมาสิคือ
กัน บ่คันเขาอั่นบ่มานี่เบิ่งก็เบิ่งก่อน
บัวต้นกล้วยไปปลูกมองคุณข้างหน้าบ้านคุณ
กะนาบ่มันนี่เด้ข้างกำแพงเฮาที่เขาเจ้า
โอ้
มันเจ้าบ่ได้ไปจูบ
จุบอย่าง
จูบใบกล้วย
สุดต้นใบกล้วย
โอ้ ล่าสุด
พ่อ
ล่าสุดไปจูบใบกล้วยเด้อ
ตอนเลิกเรียนนะตอนเลิกเรียนหนูไปรดน้ำมาเสร็จปุ๊บลูก
เก่ง
หนู
กลับ
จัง
นอนไหนนี่
น้องกับป้าค่ะ
นอนไสหนู
แล้วหนูก็เข้าบ้านแล้ว
เพราะว่าแม่ไปทำงานค่ะ
แม่จะไปตอนไหน
ได้อีกสักครู่ลูกเดี๋ยวแม่ไปร้องเพลงกับลุงเด่นชัย
แม่ แม่ไปกับใครอ่ะ
เออ
แม่จะไปกับใคร
ไปกับครูเตอร์ไงลูก
กับใครเอง
พูดเจอบ่ครับ
กับพี่ก้อยไง
กับใครเอง
กับใครอีกวะกับพี่เอหรือเปล่ากับ
น้องนาริตะคือสิดีใจเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นรู้ว่าพ่อเพิ่นสิมาหาเพิ่นถามแม่เพิ่น พรุ่งนี้พ่อจะมารับที่โรงเรียนเหรอว่าซั้นว่า เอ็นดู ตาฮักคัก รู้จักเว้ารู้จักถามเพิ่นก็สิคองพ่ออยู่เดะเนาะว่ามื้อใดพ่อสิมาหาเดะเนาะจ้าเพิ่นก็สิคิดฮอดพ่อเพิ่นเนาะ แม่นแท้ถามแม่ก็เป็นแม่จะไปทำงาน แม่จะไปกับใครซั้นสอแม่ ไปกับใครอีกไปกับใครอีกซั้นแม่ตอบแล้วเพิ่นคือสิเป็นห่วงแม่เพิ่นเนาะจ้า น้อยน้อยส่ำนี้ก็รู้จักเป็นห่วงผู้นั้นผู้นี้จ้ะ เอ้อเป็นตาฮักตาแพงคัก ลูกเพิ่นจั่งแม่นรู้จักความคักจ้า เทวดาน้อยนางฟ้าน้อยมาเกิดน้องนาริตะนี่